แบบนี้ภูมิใจไหมแบบนี้ภูมิใจไหมสัตว์ชนะพวกกูแบบนี้ภูมิใจไหมเหี้ยขยะไอ้เหี้ย
ได้ใจเหรอ
กูขึ้นไปแก้กับพวกมึงแน่ไอ้สัตว์ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เหี้ยนี่กูขึ้นไปแก้แน่ไอ้เหี้ยกูไม่ต้องห่วงหรอกไอ้ควาย
มานี่ดีกว่ามานี่ดีกว่าไอ้หน้าบ้านโคยีหน้าบ้านโคยี
เพื่อนเพื่อนเราทนอยู่ไอ้นิ้ว
เอาหน้า
หน้าบ้านโคยีหน้าบ้านโคยี
เพื่อนเราตรงไหน
ทั้งนั้นเลย
เพื่อนอยู่ตรงไม่ไม่มันขับหนีมันไอ้พวกมันขับ
ไม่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 ตอนนี้มึงมาแพ็คบ้านโคยีมาบ้านมาแพ็คบ้านโคยี
มาบ้านโคอีมันอยู่หลัง
มาแพ็คมาแพ็ค
เหลืองมันมันได้กรุ๊ปแล้วนะเพื่อน
เร็วๆมาก่อนมาก่อนมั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 นถอยไปกรุ๊ปมึงอะถอยมามากูบ้าง
อายมึงไปไหนกันมาคุย
หน้าโรงงานมาหน้าโรงงานมาหน้าโรงงาน
มันจะถม
มาหน้าโรงงาน
มึงไม่บ้านกูอีหรอนั่นลงนั่นลงลงน้ำมันน่ะมาดิ
หน้าโรงงานเนี่ยหน้าโรงงานเนี่ยเร็วๆแพ็คปืนเลยพี่ออกแพ็คปืนละ
โอ้ยไอ้เหี้ยเพื่อนตกแล้ว หน้าโรงงานน้ำมันใครไม่รู้ที่อ่ะ
โพเล็กโพเล็กเพื่อนโพเล็ก
มามามา
เพื่อนหน้าที่โพเล็กอ่ะ
ตรงกลางหันนะเอาง่ายๆตรงกลางหันด้านซ้ายอ่ะเห็นไหมเนี่ย เออมันอยู่ตรงกลางหันน่ะ
หลังดิเพิ่มหลังดิ
เพื่อนอยู่โรงงานละ
มีมีใครเจอพี่ไฮ
มาช้าละ
เพิ่มหลัง
มาเร็ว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 รีบแพ็คปืน
แยบเราเยอะอยู่นะ
นี่แบบเขาเยอะนะ เพื่อนโดนตามอยู่นะ
มีใครเห็นพี่ไฮปะ
อ่าได้ได้ศพอาบัว
มึงมึงฟังนะมึงฟังนะดูดูดูรถกูขับตามกูนะ ไปเอาเดินมึงมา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 
สองคนเองเหรอโหล
เอาเฮ้ยเอารอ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 แพ็คเพื่อนกัน
ปืนมาโดน
ไอ้มารีมาดิมาอยู่ไหนนะมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจะขับอ้อมไปขวา
ไอ้มาอยู่ไหน
ปืนปืนปืน
พร้อมยังพร้อมยังตามมาก่อนขับตามกูมาขับตามกูมา
พร้อมแล้วพร้อม
ขับตามกูมาขับตามกูมาขับมาเลย
ผมไปเล่นไม่ได้อ่ะผมต้องโดนเจียวเพราะผม
ตามมา
แล้วมึงเจลยังอ่ะออกคุกยัง
ได้เลยแบ็คชาร์จเลยแบ็คชนเลยชนเลย
โอ้
กำลังมา
บ้านเราบนเนินนะบ้านเราบนเนินนะ
ปล่อยแม่งมาเล่นก่อนไอ้สัตว์ มาเล่นก่อนเลยมามาเล่นก่อนเลยไม่ต้องสนใจแม่งมาหลอกปัญญาอ่อน
ปืนเข้ามาเนินขึ้นมาขับฝ่ามาขับฝ่ามา
แป๊บนึงยังไม่บวกใช่ปะยังไม่บวกใช่ปะ
ยังยังยัง
รอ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 
ไอ้มามาได้เลย
กูพังกลางถนนข้างล่าง
เร็วเร็วมาเอาไอ้แบ็คอยู่ข้างหลังไอ้แบ็คอยู่ข้างหลังกลับมา ล้างไอ้แบ็คก่อนล้างไอ้แบ็คก่อน
มั่วอย่ามั่วอย่ามั่วกลับมายึดเนิน
กลางหันพี่บ้านบ้านคุยบ้านคุย
ปืนอย่าหลุดนะ
ไอ้แบ็คขึ้นรถแล้วไอ้แบ็คขึ้นรถแล้ว
ไอ้มาอยู่ไหนไอ้มาไอ้มาอยู่ไหน
กำลังไปบอสผมกำลัง
เออ
ขับรถไป
มันช้าตำรวจอ่ะปล่อยแม่งมันเลยไอ้โง่
บนเนินไหมมึงเห็นบนเนินไหม แบ็คนี่มาแบ็ค ไอ้แบ็คมึงเข้าวอร์ดิแบ็ค
มีคนโดนป่ะ
ไม่มีไม่ไม่มี
แบงมันเอารถอยู่เต็ม
กำลังไปนะเพื่อนดู ไปอินเวดละ
ต้องเรียกปืนขึ้นมาบนเนินสุดเลยแล้วป่ะ
ยิงปืนแล้วก็ชักทีหนึ่งอันนี้ทุกคนเลย
รอหน่อยรอหน่อยอยู่ตรงนี้แหละเราอยู่ตรงนี้ไว้อยู่ตรงนี้ไว้ใจเย็น
รอ รอพี่มาพี่มามายัง
ไปแล้ว
ไป
อยู่ฝั่งเขากลางหันนะพี่มา
เออรอพี่มารอพี่มา
เพราะมันมีไปรับเพื่อนด้วยนะต้องรีบชน
แบบนี้มันได้รับเพื่อนนะเว้ย
พี่มามายังเนี่ยพี่มามาเราเราเล่นเลยก็ได้
ไม่กูว่าทันพี่
ไอ้หมาทัน
เล่นเลยเล่นได้เลยนะเล่นได้เลยนะ
ไม่ได้เหรอไอ้ไอ้แบ๊มึงฟังนะมึงชนให้มันกระจายตกเนินอ่ะแล้วมึงก็วาง อี พีไปเลยมึงวาง อี พีไปเลยเล่นบนถนนนะโอเคเล่นบนถนนนะเล่นบนถนนนะ
ไม่ต้องนะปืนไม่ต้อง
เล่นบนถนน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 นะโอเค
ปืนไม่ต้องนะปืนอยู่หลัง
บ้านฝั่งย่าบ้านฝั่งย่าบ้านฝั่งย่าเพื่อน
เพิ่ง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 
เฮ้ยลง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 เส้นหน่อยเพื่อนลงเส้นหน่อย
ขวาขวาขวาปืนเล่นขวาปืนเล่นขวาปืนเล่นขวา ลองหลังระวังระวังลุยดี
มากุ้มหน่อยมากุ้มหน่อย
โจ
วางบี
โจมาคันนึงเห็นป่ะโจเอาดิ
ไอ้บูไอ้บูมาบ้านไอ้บูมาบ้าน บ้านบ้าน
ต้องรีบดันต้องรีบดันมัน
ล
ยับเลย
ดัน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 
ปืนยิงขวาไว้คนเดียวคนเดียว ยิงทางให้หมด
เล่นให้หลงนะเพื่อนเล่นให้หลงนะดูเพื่อนด้วยดูเพื่อนด้วย
เล่นไปเล่นไป
เยอะรับเพื่อนเยอะดูเพื่อนด้วย
อยู่อยู่อยู่ขวา
อยู่อยู่เลยลำไม่ไหวเลยลำไม่ไหวเลยลำไม่ไหวเอาศพมาช่วยเยอะ
มาศพมาเค
ยิงเบรกเพื่อนหน่อยยิงเบรกเพื่อนหน่อย
เร็ว
เล่นให้หลนเล่นให้หลนเฮ้ย
ไม่ได้ศพยังไม่ได้ศพยังไม่ได้ศพเลยศพมาหน่อยเพื่อนไม่ได้ศพเลย ยิงเรือเพื่อนกลางไฟได้ยิงเรือกลางไฟได้ไกล
ไม่ต้องไล่เยอะก้มหลังบ้านไว้
เล่นให้หลนเล่นให้
เอาเอาเอากลางเอายิงกลางไฟเยอะๆหน่อยยิงกลางไฟเยอะๆหน่อยเพื่อน หน่อยยิงเรือเพื่อนหน่อย
เฮ้ยเพื่อนมึงมึงให้
เอากลางไฟก่อนเอากลางไฟก่อนเอากลางไฟก่อน สวยสวยเราเราเกิดเยอะเราเกิดเยอะเราเกิดเยอะ
ลงมาหนลงมาหนลงมาหนเยอะ
เราไม่ไหวเราส่งเลย
เหี้ยโดนยิงทีเยอะไอ้สัตว์
โอเคเอาส่งมา โอเคเอาส่งมา
กินศพเฮลกินศพเฮล
ยังไม่ได้ศพยังไม่ได้ศพ โอเคเอาศพมาโอเคเอาศพในกลางไฟในกลางไฟ
ยิงกลางไฟไปเรื่อย
ไม่ใช่หลังบ้าน
ศพขึ้นแจ้งพี่นะโอเคไหม ยิงกลางไฟไปต่อยิงกลางไฟไปต่อ ไม่ต้องสนตัว
หน่อยยิงปืนบนหน่อยยิงปืนบนหน่อย
ศพแล้วสามศพแล้วพี่หยองสามศพแล้ว
สวย
กลับมากลับมา กลับมาปืนมึงมึงมึงวางมึงวางระบบให้หมดเลย
ลงถนน
มันจุ่มมันจุ่มให้หมด
ครับขึ้นไป
กดกูกดกูกด
ลุมลุมไอเดียวลุมกูไอเดียวเดียวลุมอาไอ้ถนน
เอาศพสวยมาศพครับผม
บนรถได้ตรงกลางไฟเลย
เอาศพครับผม
กลับมา
กูตามให้กูตามให้
กลับมาให้หมด
เอาศพเอาศพครับผมเอาศพครับผม
กูล้มกูล้ม
ศพครับ
เฮ้ยอาระวังเพื่อนเฮ้ยอยู่เพื่อนหน่อย
บ้านมันจุ่มนะ
เฮ้ยโอเคโอเคกลับบ้านได้หมด
อยู่เพื่อนอยู่เพื่อน ชุบเพื่อนเยอะชุบเพื่อนเยอะ อาเล่นบ้านก่อนเล่นบ้านก่อนเล่นบ้านก่อน อาเกี่ยวบ้านเราก่อนอาเกี่ยวบ้านเราก่อนอาเกี่ยวบ้านเราก่อน อ่าเคลียร์บ้านเราก่อนเคลียร์บ้านเราก่อน
โอเคกลับบ้าน
กลับนี้เรียกเพื่อนกลับนี้
กลับมากลับมากลับมา
เคลียร์บ้านเราเคลียร์บ้านเราก่อน
กลับศพหลังบ้านเลยกลับศพหลังบ้านเลย
เคลียร์บ้านเราก่อนอย่ารีบดัน
แท็กแดง
มาเลยกลับบ้านพี่ต้องการกลับพี่
เคลียร์แค่นี้เคลียร์แค่นี้ก่อนเคลียร์แค่ถนนก่อน
เห็นแล้วขึ้นมาหลังบ้านแท็กแดงด้านซ้ายด้านซ้ายแท็กแดงด้านซ้าย
อ่าเคลียร์เป็นโซนเล่นเป็นโซน
เฮ้ยกลับไม่หมด
อ่าเล่นเป็นโซน
แต่ด้านซ้ายข้างหลัง
แค่ถนนก่อนแค่ถนนก่อน
มาเลยนะ
ไปรับไม้มา
ดูเพื่อนเยอะอยู่เพื่อนเยอะ
เอาศพกลางไฟเอาศพกลางไฟ
แก้หน่อยแก้หน่อยว่ากูต้องอยู่
ไอ้เอาศพเอาศพมาพุ่มเอาศพกลางไฟเอาศพกลางไฟ
เฮ้ยเล่นถนนเล่นแค่ถนนเล่นแค่ถนนชุบเพื่อนเพื่อนตายดูเพื่อนเพื่อนตายดูเพื่อนเอาเพื่อนก่อน
มามามา
เอาเพื่อนก่อนไอ้โดนบ้าไปโดนบ้าเลยโดนบ้าเลย
ไม่ไหวแล้วมันไม่ไหวแล้วเพื่อนมันไม่ไหวแล้ว
ไปไปไป
มาไล่
ปากหลังบ้านเรา
มาเลยมาเลย
บ้านมันเยอะนะ
ช่วยอยู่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 
ช่วยมึงบอกเพื่อนกลับบ้านมึงบอกเพื่อนกลับบ้าน
คุยอะไรอ่ะ
เฮ้ยมันไปหลังบ้านเราหลังบ้านเรา
คุยอะไรอ่ะคุยอะไรอ่ะอะไรนำกูยังนำกูยังนำกูยัง
การหลังบ้านน้อง
วิ่งกลับบ้านลักกี้วิ่งกลับบ้านลักกี้
เล่นถนนก่อนเล่นถนนก่อนเล่นถนนก่อน
ใครจุ่มเพื่อนเราไหมขอคน
ไล่ไล่
จุ่มแล้วจุ่มแล้ว
เล่นกันไปก่อนเล่นกันก่อนเล่นกันก่อน
ไม่หน่อยได้ป่ะเดี๋ยวกูมาซ้ำ
กลับบ้านหน่อย
ทุบไปน้องทุบไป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 
กลับไปเลยบ้านลักกี้กลับไปเลยบ้าน
สวยสวยเยอะจ้าเยอะจ้าเยอะจ้ากลับไปเลย
คนแก่แล้วอีกแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอะไรไอ้ควาย
ชนให้ผมชนให้
มาเลยไม่มาตัวบอลเลอร์
ตรงแล้วก็ตก
จอ
ไอ้โง่เหี้ยไอ้สัตว์จะไปเอากดยาจอกดยาไอ้ก้อนไล่กันไว้ก่อนก้อนไล่ไว้
ไม่มีไหมเอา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 
สวยมากวะเยี่ยมมากอันนึงโจเห็นปะ
มาจมมันมาจม
บ้านบ้านบ้าน
ไอ้เหี้ยรักแร้ไอ้สัตว์เหี้ยรักแร้รักแร้รักแร้ไว้เหี้ย ควาย แบบนี้ภูมิใจป่ะแบบนี้ภูมิใจไหมไอ้สัตว์ชนะพวกกูแบบนี้ภูมิใจไหมเหี้ยขยะไอ้เหี้ย
ได้ใจเหรอ
กูขึ้นไปแก้กับพวกมึงแน่ไอ้สัตว์
เห็นตัวบนขาวบ้าง
ไม่ต้องห่วงหรอกไอ้เหี้ยนี่กูขึ้นไปแก้แน่ไอ้เหี้ยมึงไม่ต้องห่วงไอ้ควาย เฮ้ยใครใครมองใครใครมองโบสนักรบกูวะไอ้เหี้ย
รถซ่อมรถเอ้ยฟังกูฟังกูพอแล้วพอแล้วซ่อมรถซ่อมรถเฮ้ยเวลามันเดินซ่อมรถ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 
ซ่อมรถซ่อมรถ
เวลามันเดินเวลามันเดินซ่อมรถเราไม่ใกล้
ตัวที่ออกไปอ่ะ
ซ่อมรถซ่อมรถไอ้เหี้ยเวลาเดินเวลาเดิน
เฮ้ยบนเนินบนเนินเคลียร์บนเนินให้ได้ดิ
เพื่อนไม่ได้เข้าไปจริงแล้ว
เฮ้ยพอแล้วพอแล้วซ่อมรถไปซ่อมรถเวลามันเดินเวลามันเดินเพื่อน
โอ้เจ๋ง
ไล่ยาวไล่ยาวไล่ยาวไล่
เฮ้ยพอแล้วสัตว์ไอ้บอพอพอ
มึงฟัง
ไอ้ไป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 ซ่อมรถไปซ่อมรถไปซ่อมรถเวลามันเดิน
พวกมึงรู้จักอะตอมป่ะเฮีย
ไปไปไป
เหมือนหนังเรื่องการ์ตูนเกาะเหล็กต่อยกันเลยเฮียเหมือนอะตอมอะสู้กับซุดอะเฮียเหมือนเลยว่ะน้อง
ไปถือส้มถือส้มถือส้มเวลามันเดินเวลามันเดิน
มวยรองไว้พวกปล่อยชิว
เอาดิเอาดิ
มันจัดเฮีย
ปั๊มไหนหยองปั๊มไหนหยอง
ซ่อมรถด้วย
ไล่ปั๊มอะไรออกมาคนนึงมาดิ
ไอ้
มาหน่อยมาหน่อย
แพ้แบบไม่รู้สึกว่าแพ้เลยว่ะไอ้คุยอันนี้แพ้แล้วเหรอไอ้เฮียอันนี้กูแพ้ปะ
ไม่ใกล้กูมีอาชีพ
บัวลอยบัวลอยบัวลอย
สัตว์อันนี้กูแพ้ป่ะไอ้เฮียเหมือนเหมือนไม่แพ้เลยว่ะเฮียงงว่ะ
ปั๊มคุยปั๊มคุยมัน
ต้องเหลือศพอีกเยอะนะพี่
มันติดนั่นอ่ะ
เหลือเป็นสิบเลยตรงเนี้ยมาศพหน่อย
ไอ้เหลือศพแปดศพนะ
ไม่ไม่ค่อยค่อย
เอากันเองดิเพื่อน
เอาศพเอาศพก่อนไหม
กลับไปเลยตรงปั๊มเนี้ยพอแล้วพอแล้ว
ผมกลับแล้วนะ
เหลือแปดศพเหลือแปดศพ
ใช่ใช่
ไม่ไม่ใจเย็นใจเย็น
ไป
มาไปมาปิดบนเขาอยู่
เออหมอมาแล้ว
บ้านบ้านเขา
ปิดบนเขาได้ใจ
ไม่ไม่มันมันเข้าไฟไม่ได้
ตกเยอะ
เยอะไปหน่อยเราเล่นเราอยากเล่นไงลอง
ฮัลโหลครับศพบ้านเยอะมากเลยครับพี่ชาย
มาแล้วศพดิ
ใครอ่ะไปคนอ่ะ
เฮียมันว่ะเฮียแม่งมันสุดแล้ว
ไม่ไม่ไหวอยู่ดีละที่อุ้มยากกว่าเว้ยต่อให้เราไฟชนะเท่าเขาเราก็สกอร์ตามไม่ทันเว้ย
เยอะมันมากอ่ะ
บอกแล้วสกิปอุ้มคือรถกูยอมแพ้
เราอุ้มยากกว่าไอ้เฮีย
ไม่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 กลับเลยกลับเลยกลับไปเอาศพกลับไปเอาศพกลับไปเอาศพ
ไอ้ที่บ้านเหลือประมาณห้าศพ
ห้าศพเหลือห้าศพแล้วตอนนี้
รถสี่ได้นะนะรถสี่
ขึ้นไหนขึ้น
เลยกลับเลย
ไอ้พี่เกลอ่ะมะนาวไม่อุ้มสองนะสองคนนะแยกกันเลย
กระสุนก็หมดกระสุนก็หมดยิงนี่กระสุนก็หมดกระสุนก็หมด
ขึ้นอยู่ตรงไหนวะ
กระสุนก็หมดยิงให้หน่อย
มันไม่มีใครแล้วหรอใน
ยิงอะไรยิงละเติมเลยเติมเลยน้องเติมรถหน่อยฮะ
ฮัลโหลในวอลไม่มีใครมาอุ้มแล้วใช่ไหมกูได้อุ้ม
ไม่อุ้ม
มีมันก็มาสิ
นี่เลยรักมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนี่ว่ามันเล่นได้เนี่ยมันเล่นไป
ศพเหลือสามศพ
หยองไปเลยหยองหยอง
ศพเหลือสองนะ
หมดยัง
รีบมารีบมาถือศพเพื่อน
พี่ว่าไหนอ่ะพี่ว่า
พี่อุ้มได้ไหม
ถนนถนนถนน
ตั้งมันตรงที่กักศพอ่ะ
ไปโลหมอมันตะแวดแต่แต่น่ะเร็วๆดิ
เอ้ยเหลืออีกหนึ่งศพเร็วเร็วเร็ว
กำลังกลับไปกำลังกลับไป
มีมีมีใครมือว่างอยู่ไหม
หมอครับว่าไงเหรอครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
ไอ้กอนมึงโอเคครบแล้ว
มาทำอะไรครับเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมีมีใครมีใครมือว่างอยู่ไหม
ผมว่างผมว่างเอา
เรียกตำรวจหรือยังครับ
หยองกลับมาที่เดิม
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แล้วตอนนี้พี่บ๊อบ
งั้นตรงนี้
เรียกเรียกยัง
ฮาเลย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 
พี่บ๊อบพี่บ๊อบพี่ซิงผมไปตรงปั๊ม
ฮาเลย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 
มาอยู่ที่เดิมเลยหยองที่เดิมเลย
โอเคโอเคโอเค
ตั้งใจ
จะเพิ่งเรียกตำรวจครับ รู้มือนะ
ฮัลโหลอุ้มเอ๋ยมันจะเจ็ดเคสวะเราจะนำไหมวะ
เออตี
นำนำนำตัวไหว
เฮ้ยมึงอุ้มเอ๋ยให้หมดสี่สิบเคสเลยไหว
ไม่มึงมึงสั่งตำรวจออกเวรนี่เราจะเอาสกอร์ชนะ
สี่สิบเคสก็ไม่ชนะมันว่ะไอ้เชย
สี่สิบเคสก็ไม่ชนะไอ้เหี้ยเฮ้ยแต่แม่งมันจริงไอ้เหี้ยเล่นกับมันมันมันสุดแล้ว
นี่กูว่าเราไม่แพ้นะเว้ยกูว่าเราไม่แพ้นะกูพูดตรงๆเลยไอ้เหี้ยบ้านเราอุ้มยากไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้วเพื่อน
โอ้ยไฟใหญ่เราเอ๋อสิบเอ๋อห้าบ้าเปล่า
แต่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 ต้องยอมรับจริงมันมันโหดสุดแล้วตั้งแต่เราเล่นมา
ไม่ ไม่ตำตำรวจเมืองเราอ่ะไปทำอะไรมาบอสโคตรโหดเลย
เอา มาคนละเม็ดไงรออะไรอ่ะ
เออไม่โคตรโหดเลยตำรวจเมืองเรา